สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะ ผู้ใหญ่นิ่มนะคะ กับแม่ผู้ใหญ่นะคะ มาแจกกับข้าวได้พี่น้องพอลลี่จะมาเอาให้ทีมงานช่างเนาะ มีอะไรบ้างเลย
อันนี้ไม่คืออันนี้ไม่คือ ครอบครัวฝากดีกว่าถือฝาก
โอ้ตำมะฮุงพี่น้องเอ้ยตำมะฮุงขนมจีนนะคะจวดมากค่ะจวดมาก
อันนี้ครบไม่เอา
โอ้ยเดี๋ยวกลับไปเอาถ้วย
ถ้วยมาโหลด
ถ้วยมาเอง มีตำส้มตำกับขนมจีน เดี๋ยวเรากลับมาเอาถ้วยเนาะเอาถ้วยก่อนเนาะไปใส่นะคะ ส้มตำกับขนมจีน เราจะเอาอะไรไปใส่ดี กินกันสี่คน โอ้เอาอันนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีที่ขายบ้างไหม
ฮะ
มีที่ขายบ้างไหม
หนู ถ่าย
ฮะ
หนู
หัวเราะอีก
หนูถ่าย
ฮะ
หนูถ่ายแค่นี้อยู่ค่ะ
ขายอะไร
ว่า
มีที่ขายบ้างไหมของพอลลี่
ก็สวย
เออพอลลี่ไม่อ้วนเนาะดูในทีวีแล้วมันอ้วน
อันหนูสวยปะคะ
สวยเอาเปิดหน้ามา
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
เอาสวยสวยสวย
ค่ะ ค่ะ
หัวเราะอารมณ์ดี
หนูเป็นคน
นั่งก่อนนั่ง
เป็นบ้า
เอา
เขาว่าหนูเป็นบ้าหัวเราะตลอด
ไม่เป็นบ้าหรอกอารมณ์ดี
ค่ะ วันนี้มาจ้างเด็กๆเขารำค่ะ
ใช่ใช่มานางรำ
ค่ะ
งวดที่แล้วแม่ก็มาที่ถูกเลขท้าย17
อืม ค่ะ วันนี้ร้อน
อันนี้ก็ถูกนิดหน่อยแล้วก็บอกปู่ว่าให้ถูกเลขสามตัว
ค่ะ ค่ะโอ้ยน่าสนับสนุนนะคะไอการรำนี่นะหนู
แล้วก็จะมา ใช่ใช่มันดีได้ประโยชน์แล้วเขาก็
ไม่รู้หนูจะไปวิ่งหาหน่วยงานไหน
ไม่ใช่เขาก็ได้เงินแล้วเขาไปเลี้ยงครอบครัวไงเออ
ใช่ค่ะแล้วก็รักษาวัฒนธรรมไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่เดี๋ยววัฒนธรรมจังหวัดก็คงลงมาเล่นอีกมั้ง
โอ้ยดีค่ะที่
เออ
<laughs> สนับสนุนค่ะ
เราก็ต้องติดต่อวัฒนธรรมจังหวัดอ่ะเขาก็จะมาเล่นเองแบบ
ค่ะ
หมู่บ้านเรามีโอท็อปอะไรเงี้ยไอ้ที่มันเด่นดังก็ตั้งขึ้นมาโอท็อปได้ถูกได้
ค่ะ ค่ะ หนูก็อยากให้
เนาะ ใช่
มันดีกว่านี้เนาะ
ใช่
ถึงมันจะมี
เอาแล้วแต่จะเอาอะไรก็เอาได้
ถึงมันจะมีเรื่องคดีอะไรแต่ว่าคนในพื้นที่เราก็สามารถหารายได้ได้จากตรงนี้นะคะหนูค่ะ
ใช่ใช่มันได้จากแต่บางบ้านนี่เขาก็ไม่มีรายได้เนาะได้ 300ถือว่าเขาก็
ใช่ค่ะ ถือว่าโอเคมากนะคะค่ะ
เขาก็ไปกินได้ เนาะ
ปกตินะเขาจะได้รายได้เป็นปีเนาะแบบ
ใช่
กว่าจะขายมันทำ
กว่าจะขายมันได้ทำข้าวได้บางคนก็ไม่มีไร่นาก็เอามันรับจ้างไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วันๆเนาะ มันก็ได้ประโยชน์ของหมู่บ้านเราอะ
ค่ะ
ดีแหละ ถ้าไม่มีเคสลุงพลที่นี่เขาไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก <laughs>
แต่มันสวยมากไง
เป็นหมู่บ้านถูกลืมนะไม่มีใครรู้จักจริงๆ
ที่แม่ขับรถเข้ามามันสวยแบบ
ค่ะคุณแม่ปกตินะถ้าไม่มีคดีนี้หรือว่าไม่อย่างนี้นะรถจะสวนกันยังไม่มีแถวนี้น่ะจริงๆค่ะ
ชอบ ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวนี้โอ้โหแบบว่าคึกคัก
แล้วที่พอลลี่ทั้งหมดตรงนี้เหรอ
ค่ะ <laughs> คุยกันรอบนอก
ให้มาสร้างบ้านเป็นที่พักผ่อนสักหลังก็ยังดี
อ๋อค่ะ
มาเวลาหน้าหนาวมาคงจะหนาวดีเนาะ
หนาวมากหน้าหนาวนี่น่ะสวยสวยด้วยอากาศก็ดีเหมือนค่ะ
เออ ใช่ไหม มาตอนหมอกมันขึ้น
ค่ะ
สวย แล้วเบอร์พอลลี่อยู่ในนั้นใช่ไหมใน
อันนี้มันเป็นของมาดิพีชค่ะเดี๋ยวหนูให้เบอร์ค่ะค่ะ
เหลือเบอร์พอลลี่ เอาเบอร์พอลลี่มาดู
จะเบอร์บอก
แม่คอยเป็น FC หมดทุกคนเป็น FC เราหมด
พี่แม่ข่อยเลยกูจัก
แม่
หมดทุกคนในนี้
เบอร์อะไรลูก
ก็ขยัน
แกรู้จักหมด
เออให้เขาช่วยไป
แกทักใครใช่หมดเลยทักชื่อใคร
อ้าว
มาช่วยเสาร์อาทิตย์ก็ได้เด้อ
เอารู้จักหมดเลย
คนเปิด
แสดงว่าติดตามขนาดเลยนะคะเนี่ย
ร้าน
เอาแต่เริ่มต้น
ลงนั่นเลยค่ะ
ตั้งแต่น้องหายอ่ะ วันแรกเลยที่ซีดีมันออกอ่ะ ตั้งแต่นั้นจนบัดนี้ตั้งแต่บ้านลุงพลไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะแม่ ค่ะแม่
ก็ตามดูอ่ะ
เอากระเป๋าเฝ้ากระเป๋าไป
เนี่ยชื่อเขาไปดู
เพราะว่าทูบหมดแล้วเดี๋ยวไปลา ไปลาผลไม้ก่อน
จ้ะ
ออกไป
เดี๋ยวแม่โทรมาคุยด้วย
ค่ะ ยินดีค่ะ
ลูกก็จะหมดแล้วเพื่อนก็จะไปลาผลไม้
หนูจะขอความช่วยเหลือจากคุณแม่อยู่เรื่อง
ก็เน่งได้เพราะเน่ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
กับ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ขาย
เน่ง
<laughs>
เขาก็อยู่อำนาจเจริญเมื่อก่อนแม่เป็นผู้ว่าอำนาจเจริญไง พ่อแม่เขารู้จักแม่
โอ้รู้ค่ะ
เออก็เน่งกับไอ้เมเดีย
หนูอยากพัฒนาให้
ก็ดี ใช่ใช่มันก็ต้องเราก็ต้องมีหัวหอกมีหัวหน้าที่เอาเรื่องไป
คือคนในพื้นที่เนี่ยเขาไม่มีใครกล้าไม่มีใครกล้า
ไม่เราต้องเป็นผู้นำให้เขาแบบพอลลี่ก็ควรเป็นผู้นำให้เขาเนี่ยไปติดต่อกับไอ้
ใช่ค่ะ อบตก่อนนะคะ
ผ่านอบต
ค่ะแล้วก็
ในปอไปหานายอำเภอนายอำเภอบอกว่าบอกนายอำเภอบอกว่าอยากให้พื้นที่นี้เป็นวัฒนธรรมเดี๋ยวก็วัฒนธรรมอำเภอเข้ามาดูแล
ค่ะ ค่ะ
ถึงหนักอะไรเขาจะไปจังหวัดเราก็ตามไปขั้นตอน
ตอนนี้เป็นไปถึงอำเภอแล้ว
เออเด็กๆใส่แมสด้วยให้เด็กๆใส่แมสด้วยเวลาไปเสิร์ฟเด้อ
แต่รอ
ป้องกันด้วยน้องฟางใส่แมสด้วยเวลาทำ
ต่อไปนะตลาด ตลาด
ใส่แมสทุกครั้งลูก
ก็ยังรอ
ใช่แล้วเราก็มี อะไรของที่นี่อะไรก็เอามา
ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะแบบมันน่าจะดีทำให้แถบคนแถวนี้มีรายได้แล้วแต่ก่อนนี่คนมีแต่
ใช่
คือว่ายากไร้มากค่ะคุณแม่
เอาจริงๆเนาะ
แล้วคนต่างถิ่นเนี่ยที่มาจาก
นี่นะ
ใช่
ต่างถิ่นเนี่ยเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็หวังมาทำอยู่ทำนี้มาหารายได้ตรงนี้
ใช่มหารายได้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
กว่าจะได้แต่ละบาทนะพี่พอลลี่นะรับจ้างแต่ละวันโอ้
เพราะ ลุงพลนี่
รับจ้างค่าแรงก็แค่200
200
อืม
ต่อวันอันนี้มาลำแป๊บเดียวได้แล้ว300เนี่ยค่ะเขาก็เอาไปให้แม่เขา
ใช่
เออไปให้ลูก
ให้ ใช้ในครอบครัวเขาค่ะ
ซื้ออาหารกินได้
ใช่ซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ได้ประโยชน์
นมซื้อแพมเพิร์สซื้ออะไรได้เยอะแยะกับคงกับข้าว
เออได้
อืม
นั่นแหละถ้าได้รำทุกวันยิ่งดี <laughs> พูดถึง ถ้ามีทุกวันยิ่งดีเลยนะ
<laughs>
ก็เราก็ไม่ได้รำแค่เฉพาะในกกอกนะคุณแม่เรากระจาย
เดี๋ยวฝากแป๊บนึงเดี๋ยวแอนเอากระเป๋า ลืมกระเป๋าไว้บนรถตรงนี้
ไปหัวสูงด้วยกกตูมด้วย
อ๋อเหรอ
มีหลายทีมค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม
เขา
ทีมที่มาลำเนี่ย
ใช่ค่ะ มีหลายทีมมีของกกตูมก็มีทีมหนึ่งของ
อืม
อะไรนะ
โขสูง
ของหัวสูงอีกเนาะ
ค่ะ
ก็
อ๋อ
กกอกจ้ะ
มีมาเปลี่ยนกันรำอยู่
เอาแล้วพลลี่ไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรเหรอตัวเองจริงๆ
หนู
ไม่ทำอะไร
หนูก็ ทำงานกับแฟนหนูค่ะ แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับ
ทำอะไร
ไอ้ วิ่งวินรถมีรถหกล้อ
พี่แอนคุณแม่คุณ
โอ
เป็นใคร้
ค่ะแต่ว่า
รับเหมา
เป็นอดีต
รับเหมา
ที่ว่า
ถมที่อะไรอย่าง
โอ
หนอง
นี้นะคะ
้
คาย
แต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้นะก็คือให้ลูกน้อง
ค่ะ
นี่นะ
เขาจัดการเอง
อืม
แต่เราก็มาทำอะไรตรงนี้นะคะ มาเป็นสะพานบุญ
ดีแล้วแหละ
เป็น
เราก็ได้บุญ
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นี่ก็จะ
แล้วหมู่บ้านเรามีกี่หลังคาเรือนหมู่บ้าน กกอกเนี่ย
70กว่านะ
อ๋อไม่ถึงร้อยเลยเหรอ
ร้อยร้อยร้อยแล้ว
ร้อยแล้วเหรอ
ร้อยแล้ว
โอเคค่ะคลิปนี้
ร้อยหลังคาเรือน
แต่คนอยู่ไม่เต็ม
ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ถ้าอยู่หลักๆก็70กว่า
ค่ะ
70 กว่าคน
ค่ะ70กว่าหลังคาแต่ทะเบียนบ้านถึง 100แต่คนไปอยู่กรุงเทพหมดเลยนะ
พยาท่านจ้ะใช่ค่ะ
อ๋
เออ มันมี
เออ
อ
ทะเบียนบ้านนะร้อยอยู่แต่ว่าคน
มันคล้าย
คนไม่อยู่
อยู่จริงๆ70
คน
70หลังคาก็คนก็100กว่าคน เนาะ
คนร้อยกว่าคนไหม
ร้อยเกือบ200เนาะ
ๆอันนี้99อยู่100ทะเบียนบ้านล่าสุดนี่แหละของคุณจี
อันนี้เหรอขอเพิ่งขอเหรอ
100 นะ
อ๋อนี่ขอทะเบียนบ้าน
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นร้านต่อของกาแฟโกโก้นะคะ ไม่มีของใครมาต่อนะคะ
แล้วตอนนี้คุณแม่อยู่
สารคาม แม่ทำธุรกิจโรงแรมด้วยมีโรงแรมอยู่สารคาม้
โอ
ใช่ พอเกษียณแล้วก็มาทำธุรกิจ
ท่านถูก29เหรอ
ก็เลยเพราะตามลุงพลตั้งแต่เริ่มแรกแต่น้องหายแวบๆเลยอะ
ค่ะน่าจะนะคะ
แต่เราก็อยากรู้ใครมันทำ อยากรู้ตรงนี้ นี่แหละคือประเด็น
แล้วใครๆก็อยากรู้จุดนี้นะ
เออ รู้ยาก
11แล้ว ลงไหม
ลงก็ได้
ขออนุญาตลงคลิปนะคะ